บอกเคล็ดลับสูตรการทานหุ่นดีสุขภาพดี ตามหลัก FFP ค่ะ ก็คือการเลือกอาหารที่มีใยอาหาร มีไขมันที่ดี และมีโปรตีนที่สูง ซึ่งก็เหมาะกับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก ปรับเรื่องของระบบย่อยอาหาร หรือต้องการดูแลสุขภาพโดยรวม 1. อาหารที่มีไฟเบอร์หรือใยอาหารสูง เช่น ผัก ผลไม้ ธัญพืชไม่ขัดสี ถั่วเมล็ดแห้ง เฉลี่ยแล้วควรจะทานใยอาหารหรือไฟเบอร์เนี่ยนะคะ ให้ได้วันละ 25-35 กรัมต่อวัน 2. Fat เลือกทานไขมันที่ดี เช่น อะโวคาโด ปลา เช่นปลาแซลมอน ปลาทูน่า น้ำมันมะกอก ถั่วต่างๆ แนะนำหลีกเลี่ยงไขมันอิ่มตัว ไขมันทรานส์นะคะ ซึ่งก็พบได้ในของทอดเนื้อสัตว์ติดมัน อาหารแปรรูป แนะนำปริมาณไขมันดีต่อวันนะคะ ให้ได้ 20-35% ของพลังงานที่คุณต้องใช้ต่อวัน 3. โปรตีนค่ะ เลือกทานจากเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ปลา ไข่ ถั่วต่างๆ เต้าหู้ หลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์แปรรูป อาหารทอด ซึ่งแนะนำการทานโปรตีนให้เพียงพอต่อวัน ด้วยสูตรนี้ค่ะ 1 ต่อ 1 น้ำหนักตัว 1 กิโล ทานโปรตีน 1 กรัม หรือ 1 ต่อ 1.2 น้ำหนักตัว 1 กิโล ทานโปรตีน 1.2 กรัม แล้วถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าแต่ละอย่างเนี่ยไปหาทานจากเมนูไหนแหล่งไหนมีเท่าไหร่บ้าง พิมพ์อยากรู้ค่ะ เช่นอยากรู้ไขมันดี อยากรู้โปรตีน อยากรู้ไฟเบอร์ แล้วกดติดตามกันนะคะ เดี๋ยวไว้จะมาแชร์ให้ฟัง